สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะขึ้นรถเมล์สาย 47 นะครับ ในราคา 8 บาทนะฮะ เพื่อที่ผมจะไปยังวัดสระเกศนะครับ ไปดูยอดภูเขาทองนะครับ แล้วก็ไปที่อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวมันไก่นะครับ ร้านเจ๊ยีตรงข้ามนี่เองครับ ไปขึ้นสะพานลอยดีกว่า
ถึงแล้วครับข้าวมันไก่เจ๊ยีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินกันในนี้ดีกว่าครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับข้าวมันไก่นะครับ ร้านเจ๊ยีนะฮะ ดูครับ จานนี้พิเศษนะครับ จานนี้ก็แบบธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเนื้อไก่แน่นมากนะครับ ไม่มีตบไก่นะครับ สำหรับราคานะครับข้าวมันไก่ธรรมดาก็ 50 บาทนะครับข้าวมันไก่พิเศษ 60 บาทครับน้ำเก๊กฮวยแก้วละ 15 บาทนะครับรวมทั้งหมดก็ 140 บาทครับ เอาละครับเมื่ออิ่มท้องแล้วนะครับ ผมก็จะข้ามถนนกลับมาเพื่อเข้าไปยังวัดสระเกศนะครับ เพื่อที่ผมนั้นจะขึ้นไปยังภูเขาทองนะครับ เรา เดินไปที่ภูเขาทองกันเลยครับ ไปลุยกันครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับภูเขาทองอยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะ เราถึงจะขึ้นกันได้นะครับ เราจะไปขึ้นข้างบนกันนะครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ว่าเรื่อยไป
อากาศร้อนมากๆร้อนไหม
เล่นกันไปมั่งว่ากันไปมั่ง จิตของเราใจ น้อมไป
เราก็มาถึงใต้ฐานของภูเขาทองนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีพระเยอะแยะมากมายให้เราได้ไหว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆใต้ฐานของภูเขาทองเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไป ขึ้นบนภูเขาทองนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับทางขึ้นสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นสวรรค์กันเลยครับ ครับด้านหลังของผมนี่ครับนี่ครับภูเขาทองนะฮะ นี่ครับ นี่ก็เป็นวิวรอบๆนะครับจากยอดภูเขาทองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำบุญนะครับก็จะมาถวายผ้าไตรตรงนี้นะครับ โดยใช้เงินนะครับ100 บาท นะครับ แล้วเราก็จะไปเดินเวียนนะครับรอบ เจดีย์3รอบนะครับเพื่อที่จะ มาถวายผ้าไตรกันนะครับไปกันเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นที่มาของตำนานแร้งวัดสระเกศนะครับในสมัยรัชกาลที่2เนี่ย มีโรคอหิวาตกโรคหรือว่าโรคห่าเนี่ยระบาดหนักนะครับทำให้มีประชาชนเนี่ยตายเป็นจำนวนมาก และไม่สามารถที่จะฝังหรือเผาศพได้ทันเวลานะครับทำให้มีศพเป็นจำนวนมากเป็นที่ยั่วยวนของฝูงแร้งทำให้แร้งเนี่ยมาจิกกินศพบริเวณแถววัดสระเกศเนี่ย เป็นภาพที่น่าสยดสยองซึ่งเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปเลยนะครับ
แต่ที่อยากจะบวชทำทันทีไม่ได้
ไปดูว่าเราจะไปที่ไหน
ถ้าไม่อยากจะกราบไม่ต้องอธิบายฟังทันทีไม่ได้
ตรงจุดนี้นะครับก็คือป้อมมหากาฬนั่นเองนะครับ แล้วผมก็มาถึงเป้าหมายต่อไปนะครับนั่นก็คือวัดราชนัดดานะครับ โดยเราก็เดินเข้าไปเลยครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอนะครับก็คือนี่เลยครับ อนุสาวรีย์ของในหลวงนะครับ รัชกาลที่ 3 นะครับ
นะครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เราจะไปชมโลหะปราสาทกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ วันดีก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะ ร้อนมาก ถือว่าอากาศร้อนสุดๆไปเลยนะครับ นู่นครับโลหะปราสาทอยู่ไกลๆตรงนั้นเองเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับคือโลหะ ปราสาทนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในของโลหะปราสาทกันนะครับ ไปเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุหลังวัดนะครับ ไปหาอะไรกินกันนะครับ ยามบ่าย
ผมก็จะมากินนะครับ นั่งชิลที่ร้านนี้เลยนะครับ ก็คือที่มนนมสดนะครับ โอ้โห คนต่อคิวเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอคิวนะครับ เพื่อเข้าไปกิน ร้านมนนมสดกันนะครับ เอาละครับ มาแล้วครับเมนูของเรานะครับ ก็เป็น ขนมปังนะฮะ2ชิ้น 40 บาท น้ำช็อกโกแลตนะครับ 45 บาท แล้วก็นมจืดอีก 35 บาทนะครับ ก็รวมกันแล้วเป็น 120 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะกลับนะครับ โดยใช้แท็กซี่นะครับ ซึ่งก็ราคาแท็กซี่นี้ก็ 40 บาทนะครับ ผมก็จ่ายเงินไปทั้งสิ้น 416 บาทนะครับ แต่ว่าไปกัน 2 คนนะครับ ก็หารกันนะครับ ก็เหลือคนละ 208 บาทเท่านั้นนะครับ ก็นี่คือเป็นทริปประหยัดอีกหนึ่งทริปนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปสั้นๆในกรุงเทพของผมนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ